มึงคือว่าสิไปตั้งด่านเอามึงคือว่าสิไปตั้งด่าน ว่าท่านตีพี่
ขวดหลุดมือ
ขวดดูดมือ
เออที่รักจ๋าที่รักจ๋า
โอ้ที่รักจ๋าที่รักจ๋าที่รักจ๋า ที่รักจ๋ากูไปใส่กันน้ำไปเบิดสมองสุบอนใส่เมืองน้ำมาอย่างอีก
ขวาเงินกี่ร้อย
อ้าวตอนหนาพี่น้องอัตตาหน้าลาดไหลปานนี้มึงมาขอเงินตอนหนาเมีย ขอเงินตอนหนาเมีย
ใจเย็นๆ อย่าใส่ความรุนแรงใจเย็นๆ
บัดเงินเดือนจากของเนี่ยกูบ่เห็นน้ำพ่อบาทมึงคือว่าสิไปตั้งด่านเอามึงคือว่าสิไปตั้งด่าน ว่าท่านตีพี่
ขวดหลุดมือ
ขวดดูดมืออันนี้จังเอิญ
ค่อยบอก
อันนี้จังเอิญตีบังหันว่าท่านได้ตี
ค่อยบอกค่อย
เอา
เอาเอา
นั่นนั่น
บ่ให้เกียรติยศให้ฐานะกูยังเม็ดนี่เมียมึงเป็นเมียภาษาไหนวะ
ใจเย็น ท่าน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 ครับใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับท่านใจเย็น
ฮะ ปาดทั่ว
เป็นบ่อายขนาดตอนหนาคนมันยังตีเมียให้คนเหมือน
โอ้ยใจเย็นเข้าใจ
ซัวกูจะได้ตำแหน่งมา ขวางเงินดำซ้ำชี้หาอะไรกี่หรอนี่เป็นยังวะ
น่ะน่ะ
ไอพี่น้องเพิ่นใจเย็นๆใจเย็นๆ
ขนาดตอนหนาคนหลายๆมึงจะเห็นหยังกู
มึงจะให้ดีๆเขาจะให้น้ำตา
กูว่าให้มึงจะเห็นหยัง
ว่าคุยตบปากซ้อพี่ซ้อน้องนี่ล่ะ
อย่าบาไปป่านน้ำถออยากไอพี่น้องเพิ่นมาหาผิด
กูบอกแล้วมันที่ตบปากข่อยอีเมียมันที่ตบปาก
อย่าโตไปห้อง
มันที่ตบปากข่อยเห็นบ่มันรังแกผู้ยิ่งผู้ชายรังแกผู้ยิ่งผู้เจ้าก็เห็นจำบ่
มึงเจ็บวะกูถามเนี่ยนั่นกูว่าท่านเห็นอย่างมึงเนี่ย
โอ้ยมันนี่กูก็ผิดพลาดทางเทคนิคหลายใช่ไหม